สีเขียวเหนียวซับนะทุกคนบอกเลยผู้ใดอยากดวงดีมื้อนี้ใส่สีเขียวกับสีแดงไปเลยแต่น้องมาดามขอใส่เสื้อแดงไปก่อนเด้อมื้อนี้บอกนะจ๊ะสีเขียวเหนียวซับสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย คนดูอาพร้อมแคปเดี๋ยวมาดามให้แคปนะแม่ใคร จะเล่นแต่ตัวเน้นของมาดามก็เล่นได้เลยนะแม่นะ อ่ะพร้อมแคปนะทุกคนเดี๋ยวมาดามจะให้แคปนะจ๊ะสำหรับรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะทุกคนมาดามฟันให้ที่หนึ่งบอกเลยฟันให้หนึ่งนะจ๊ะทุกคนวันนี้ฟันให้หนึ่งใครชอบตัวไหนเลือกซื้อได้เลยนะจ๊ะใครจะเล่นแต่ตัวเน้นของมาดามก็เล่นได้เลยเนาะแม่เนาะซื้อยังไงให้ได้เงินซื้อยังไงให้รวยซื้อหวยอย่าเกินสามหางเล่นแต่ตัวเน้นตัวเจาะเท่านั้นแม่ชอบหวยที่มาดามให้แม่ค่อยซื้อแม่ไม่ชอบแม่ผ่านน้องมาดามบอกเลยว่าน้องมาดามไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรดูแนวทางน้องมาดามให้เป็นแนวทางตัวเองนะทุกคนอย่าคาดหวังอะไร จากน้องมาดามมากอย่าคาดหวังหวยจากน้องมาดามมากนะทุกคนเพราะ การเสี่ยงดวงบอกแล้วว่าโอกาสที่จะเข้าก็คือห้าสิบ ห้าสิบแต่หวยที่น้องมาดามเอามาให้ทุกคนซื้อบอกเลยว่าโอกาสที่จะเข้าเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะจ๊ะแม่จ๋าใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาแม่เดี๋ยวน้องมาดามจะให้แคปแล้วนะจ๊ะสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย คนดูแคปเลยนะจ๊ะแม่เออขอแค่นี้แหละ ตอนเดือเดียงดังเอาแม่จัดไปเลยนะจ๊ะวันนี้รัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะน้องมาดามฟันให้ที่หนึ่งนะทุกคนหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สามตัวสามหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งแปดสำหรับตัวเน้นวันนี้ หนึ่งหกกับหนึ่งแปดนะทุกคนที่มาดามเน้นให้แล้วก็ชอบนะหนึ่งหกกับหนึ่งแปดนะจ๊ะใครแคปแล้วกดเลขหนึ่งมาให้น้องมาดามเลยจ้ะใครแคปแล้วกดเลขหนึ่งมาให้น้องมาดามรัวๆเลยนะจ๊ะแม่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย คนดูแคปแล้วกดเลขหนึ่งมาให้น้องมาดามรัวๆเลยจ้าวันนี้ใครพร้อมบวกพร้อมรวยพร้อมฟาดแคปของน้องมาดามแล้วก็ไปหาซื้อได้เลยนะจ๊ะตามนี้เลยจ้ะแม่จ๋า โอเคเนาะ เลขสวยอยู่เนาะแม่เนาะตัวไหนอั้นตัวไหนที่ตรงกับเลขอั้นแม่ก็ไม่ต้องซื้อนะแม่ไปซื้อตัวที่ไม่ตรงกับเลขอั้นไม่ตรงกับเลขดังนะจ๊ะแม่จ๋าตามนี้เลยใครยังไม่มีที่ซื้อแม่จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปซื้อได้เลยนะจ้าแม่บ้านนี้ปลอดภัยแน่นอนจ้ะโอนไวด้วยทุกคนถ้าถึงเลขทักไปเลยคือแอดมินโอนบึบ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 เลย แคปแล้วกดเลขหนึ่งมาให้เลยนะจ๊ะ แม่ชอบตัวไหนของน้องมาดามแม่ก็เม้นมาด้วยก็ได้นะ เลิศอยู่นะแม่นะอ๋อ ได้อยู่ได้อยู่แม่เลิศอยู่